นะครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะเป็น คลิปวิดีโอ นะครับ อี พี ที่สามนะหรือว่าสี่นะครับ ก็เรื่องเกี่ยวกับ สมรรถภาพ นะครับ ทางกายของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดู PowerPoint เลย นะครับ เราจะมาเรียนเรื่องการเสริมสร้างสมรรถภาพเพื่อสุขภาพนะครับ นะครับ การเสริมสร้างเพื่อสุขภาพมันมีอะไรบ้าง ทำไมเราต้องเรียนรู้ว่าสุขภาพของเราต้องเสริมสร้างอยู่ตลอดเวลา นะครับ มัดกล้ามเนื้อเราหรือว่าระบบต่างๆ นะครับ ของเราจะทำงานปกติได้ไง เช่นที่คุณหนุ่มสอนไประบบย่อยอาหารแล้วก็ ระบบ ขับถ่ายนะครับ ซึ่งสองอันนี้ก็จะทำงานจะปกติได้ก็อยู่ที่ เอ่อนักเรียนดูแลสุขภาพ ดูแลสมรรถภาพทางร่างทางด้านร่างกาย นะครับ สมรรถภาพทางด้านร่างกายคืออะไร หนึ่งเลย เมนหลักง่ายๆ คือการทำงานของระบบต่างๆในร่างกายทำงานได้ตามปกติ นะ ถ้ามีสมรรถภาพดีร่างกายก็จะทำงานปกติ สอง ช่วยป้องกันโรคต่างๆ หรือว่ามีภูมิคุ้มกัน นะครับ ใน ใน โรคต่างๆที่เข้ามาแทรกแซงในร่างกายก็จะมีภูมิคุ้มกันเป็น เป็นระดับที่ดีเยี่ยม นะครับ สามารถปฏิบัติกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้เวลานานโดยไม่รู้จัก โดยไม่เหนื่อยง่าย นะครับ ถ้าเราทำกิจกรรมเช่น เอ่อ เดิน กระโดด วิ่ง นะ เราทำกิจกรรมได้เป็นเวลานานๆ โดยที่นักเรียนไม่รู้สึกเหนื่อยง่าย นักเรียนก็มีสมรรถภาพทางกายที่ดี เรามาดูว่า ถ้าเราจะวัด สมรรถภาพทางกายของเราเนี่ย เราจะวัดในรูปแบบไหน ในรูปในในรูปแบบไหนบ้างนะครับ นะ อ่ะ นะครับ อันนี้ก็คือการวัดที่เราเคยวัดนะมะ คุณหนุ่มเอามาจากโรงเรียนวังไกลกังวลนะ นะครับ อันนี้ไม่ต้องสนใจมันนะครับ แต่อันนี้เป็นการรายการทดสอบ เอ่อ ที่เขานิยมทดสอบกันก็จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก รายการ ลุกนั่ง สามสิบ วิ เนี่ยเห็นไหมครับ ที่เราเคยทดสอบกันว่าลุกนั่ง สามสิบ วิ ครั้งที่หนึ่งได้เท่าไหร่ ครั้งที่สองได้เท่าไหร่ ถ้านักเรียนทำได้จำนวนมากๆ ก็แปลว่านักเรียนมีความอดทน นะ อดทนของกล้ามเนื้อหน้าท้อง ยืนกระโดดไกล นักเรียนกระโดดได้กี่เซน นั่งงอตัว นักเรียนมีความงอ มีความอ่อนตัวไหม ยืนกระโดดไกล วัดความ เอ่อ วัด power วัดพลังกล้ามเนื้อที่ กระโดดออกไปครั้งเดียวได้ไกลที่สุด วิ่งเก็บของวัด agility agility ก็คือ ความคล่องแคล่วว่องไว วิ่ง ห้าสิบ เมตร นะ วิ่งห้าสิบ วิ่ง ห้าสิบ เมตร ก็พวกนักสปรินเตอร์ เอาความเร็ว นะ อันนี้ก็คือ เอ่อวัดเรื่องสปีดนะความเร็ววัดความเร็ววิ่งหกร้อยเมตร วัดความอดทนของระบบไหลเวียนโลหิต นะหรือว่าเรามี ความอดทนในการจับออกซิเจนในการหายใจไม่เหนื่อยง่ายยังไงนะครับหกร้อยเมตรก็ระยะทางจะไกล นะเดี๋ยวมาดู เจาะลึกแต่ละอันนะครับ นะสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพมีองค์ประกอบดังนี้นะครับ หนึ่งเลย มีการวัดส่วนสูงน้ำหนักของร่างกายอยู่ตามเกณฑ์มาตรฐานไหม สอง ความอดทนของระบบไหลเวียนโลหิตที่คุณหนุ่มบอกว่าวิ่งหกร้อยเมตรเนี่ยคือวัดอันนี้ นะวัดอันนี้ สามความอ่อนตัวหรือความยืดหยุ่น อันนี้ถ้าเมื่อกี้ตารางวัดก็คืออยู่อะไรครับความอ่อนตัวก็จะอยู่ที่ การการนั่งงอตัวนะเนี่ย สี่ความอดทนของกล้ามเนื้อในการออกแรงทำงานซ้ำๆกันได้นาน ก็คือวัดลุกนั่งสามสิบวินะครับเห็นไหม วัดความอดทน ห้าความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับ นะฮะกิจกรรมทดสอบมีอะไรบ้างที่เราเคยทดสอบที่โรงเรียนครับหนึ่งเลย ทดสอบความเร็ว ทดสอบความเร็ว นะครับ นี่วิ่งห้าสิบเมตรนะวิ่งระยะสั้น นะถ้านักเรียนชาย ทำได้ ไม่ต่ำกว่า แปดจุดสี่ นักเรียนก็จะได้อยู่เกณฑ์ระดับสิบเลยเห็นไหมครับ ถ้านักเรียนชายวิ่งห้าสิบเมตรได้ประมาณ เก้าจุดแปด ก็จะอยู่ที่ระดับห้าเห็นไหมมันมีระดับเหมือนผู้หญิงผู้หญิงก็จะ เก้าจุดหนึ่ง ก็อยู่ในระดับสิบนะครับนะมันจะมีตาตารางระดับ ถ้านักเรียนได้หนังสือไปนักเรียนก็ไปดูตารางนี้ได้มันจะมีบอกนะครับอ้างอิงนะเดี๋ยวพอเปิดเทอมเราก็จะทดสอบแบบนี้กันนะครับเราก็จะทดสอบแบบนี้กันนะครับครบเลย นะครับแล้วก็มีการทดสอบยืนกระโดดไกลยืนทั้งสองขาและพร้อม กระโดดออกแรงสูงสุดครั้งเดียวทดสอบพลังกล้ามเนื้อขานะว่านักเรียนมีความ มีพลังกล้ามเนื้อขาหรือว่า power ดีขนาดไหน นะนี่ก็คือตารางอ้างอิง นะครับใครโดดได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนขึ้นไปก็จะอยู่ที่ สิบคะแนนผู้หญิงหนึ่งหกสาม อยู่ที่สิบคะแนน นะแรงบีบมืออันนี้ออกเอ่อ วัดความแข็งแรงแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อ นิ้วหรือว่าข้อมือนะแรงบีบมือ นะอันนี้ก็มีตารางเหมือนเดิม แล้วก็ลุกนั่งสามสิบวิทดสอบความแข็งแกร่งนะแล้วก็ความอดทน ของกะของกล้ามเนื้อนะลุกลุกนั่งสามสิบวินะ นี่ก็มีตารางนะครับ วิ่งเก็บของนี่เห็นไหมครับ เขาจะบอกเลยวิ่งเก็บของทดสอบอะไรครับ ทดสอบทดสอบความคล่องแคล่วว่องไว หรือการกลับตัวจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งได้อย่างรวดเร็วนะนี่เขาก็ทดสอบกัน เอาเอาของไปวางอีกเส้นหนึ่งเอาเอาของไปวางอีกเส้นหนึ่งอย่างเงี้ยนะทดสอบความว่องไว นะก็มีตาราง แล้วก็นั่งงอตัวถ้าใครงอตัวได้เยอะดูรูปเห็นไหม เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมทดสอบความอ่อนตัวของร่างกาย หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า flexibility นะความอ่อนตัว อืม นะอันเนี้ยหมดแล้วเห็นไหมครับ ง่ายๆนะครับ อ่า นะครับ วันนี้ไม่มีการบ้านนะนักเรียนไม่มีการบ้าน เดี๋ยวอาทิตย์หน้าต้องมีนะ อาทิตย์หน้าต้องมีพวกกิจกรรมต่างๆนะครับ ก็ดูแลสุขภาพด้วย เดี๋ยวก็เจอกันนะครับ ในคาบต่อไป ใครที่ไม่เคยเข้ามาดูเลย ก็จะเสียเปรียบนะ แล้วก็ปรับตัวให้ทันนะครับนักเรียน คุณหนุ่มจะเช็คชื่อ ใครดูเสร็จแล้วก็เช็คชื่อให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ วันนี้ไม่มีการบ้านเนาะ นะครับ ดูเสร็จแล้วก็เช็คชื่อให้เรียบร้อย ก็เข้ามาดูเข้ามาเช็คชื่อได้นะครับ สำหรับนักเรียนป .ห้า บางคนก็ไม่ได้ดูเลยนะครับ ไม่ได้ดูเลยนะ